โอ้โห สไลเดอร์ยาวมากเลย ในสวนสาธารณะเปิดใหม่ใจกลางกรุง feel เกาหลีเกาใจมากๆ บรรยากาศร่มรื่นมีหลากหลายโซนให้น่าสนใจ ตั้งแต่หอดูนกที่ตั้งอยู่ใจกลางถูกโอบล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ บรรยากาศดีสุดๆไปเลย ยังมีเส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูกสระบัว และสวนกล้วย ป่าเศรษฐกิจและชลประทานจำลองที่ให้เด็กๆสามารถเรียนรู้ทดลองได้ด้วยตัวเอง และยังมีพื้นที่การเรียนรู้ที่เด็กๆสามารถปล่อยพลังกันได้เต็มที่ มีทั้งหมอกเขาวงกตบ่อทราย มุมปีนป่าย สะพานทรงตัว และสไลเดอร์ ที่เด็กๆสามารถเลือกเรียนรู้เล่นสนุกกันได้อย่างเต็มที่ ภายในยังมีโซนพื้นที่ชุ่มน้ำและพื้นที่ลุยน้ำที่สามารถเล่นสนุกกันได้ด้วย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจ และได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และที่นี่ก็คือสวนจากภูผาสู่มหานที อยู่ที่สวนจตุจักรนี่เอง ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เขาเปิดให้ประชาชนเข้าไปชมได้แล้วจ้า